ในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดเกี่ยวกับเรื่องที่พวกท่านเขียนมานั้นการที่ผู้ชายไม่แตะต้องผู้หญิงเลยก็ดีแล้วแต่เพราะเหตุการณ์ล่วงประเวณีผู้ชายแต่ละคนควรมีภรรยาเป็นของตนและผู้หญิงแต่ละคนควรมีสามีเป็นของตนสามีพึงสัมพันธ์กับภรรยาตามควรและภรรยาก็พึงสัมพันธ์กับสามีตามควรเช่นเดียวกันภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตน แต่สามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยาทำนองเดียวกันสามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่ภรรยามีอำนาจเหนือร่างกายของสามีอย่าปฏิเสธความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเว้นแต่ได้ตกลงกันเป็นการชั่วคราวเพื่ออุทิศตัวในการอธิษฐานแล้วจึงค่อยมามีความสัมพันธ์กันอีกเพื่อไม่ให้ซาตานล่อลวงให้ทำผิดเพราะตัวอดไม่ได้ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้เป็นการอนุญาตไม่ใช่สั่งข้าพเจ้าต้องการให้ทุกคนเป็นเหมือนข้าพเจ้าแต่ว่าแต่ละคนก็ได้รับของประทานของตัวเองจากพระเจ้าคนหนึ่งได้รับอย่างนี้และอีกคนหนึ่งได้รับอย่างนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ของสามีภรรยาพระประสงค์ในการทรงสร้างพระองค์สร้างชายก่อนและสร้างผู้หญิงเพราะว่าเหตุผลที่พระองค์ได้ทรงกล่าวสั้นๆในเหตุการณ์นั้นว่าไม่ควรที่ชายคนนี้จะอยู่คนเดียวเราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาไม่ควรที่ชายคนนั้นจะอยู่คนเดียวมันมีสิ่งที่ผู้ชายจะได้รับการเติมเต็มจากผู้หญิง และมีสิ่งที่ผู้หญิงได้รับการเติมเต็มจากผู้ชายเพราะเขาเป็นจิ๊กซอว์ที่คู่กันพระเจ้าสร้างเรามาให้คู่กันผู้หญิงและผู้ชายเราจะยังไม่พูดถึงความวิปริตของโลกนี้ที่เกิดขึ้นเหมือนในยุคนี้แต่เราพูดถึงพระประสงค์หลักถ้าเราคิดถึงพระประสงค์หลักอะไรที่ผิดเหมือนที่เรารู้จักที่เรายกตัวอย่างกันบ่อยๆว่าถ้ารู้เงินจริงเงินปลอมเข้ามาเราก็จะรู้เราอยู่กับคนจริงอะไรที่เป็นหุ่นอะไรที่เป็นรูปปั้นเราก็รู้ต้นไม้จริงเราก็รู้ต้นไม้ปลอมเราก็รู้เพราะฉะนั้นพระประสงค์ของพระเจ้าจริงในการที่ทรงสร้างให้เป็นชายก็เป็นชายสร้างให้เป็นหญิงก็เป็นหญิงและพระองค์ทรงให้ชายและหญิงคู่กันสัมพันธ์กันผ่านการแต่งงานผัวเดียวเมียเดียวสามีเดียวภรรยาเดียวชายเดียวหญิงเดียวให้เป็นคู่อุปถัมภ์อะไรที่เราทำสิ่งที่มนุษย์ทำเย้ยพระเจ้าหรือทำสิ่งที่ผิดจากพระประสงค์ของพระองค์เป็นการเยาะเย้ยว่ามนุษย์เก่งกว่าพระเจ้า มีความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นมากมายที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่สังคมยอมรับโลกยอมรับประชาคมยอมรับและตราเป็นกฎหมายแห่งความชั่วร้ายเหมือนในพระธรรมโรมที่ได้กล่าวไว้เอาความชั่วร้ายบีบคั้นความจริงทำทุกวิถีทางที่จะทำสิ่งผิดให้ถูกต้องซึ่งผิดก็คือว่าผิดมันจะถูกต้องเพราะมนุษย์ยอมหรือมนุษย์แข็งกระด้างแต่ว่าความจริงก็ยังทรงไว้ซึ่งจริงๆแล้วคืออะไร พระองค์จึงตรัสว่าเราพูดความจริงเพราะฉะนั้นสามีภรรยาเมื่อเวลาที่พระเจ้าให้เราถึงวัยที่เราควรจะแต่งงานเราควรจะสัมพันธ์กันด้วยการแต่งงานเพราะการแต่งงานเป็นการเคารพต่อตนเองและเป็นการเคารพต่อกันและกันชายเคารพหญิงหญิงเคารพชายสามีเคารพภรรยาภรรยาเคารพสามีในความเป็นสิทธิในความเป็นคุณค่าและเป็นการเคารพต่อพระผู้สร้างที่ทรงสร้างเราด้วยคุณธรรมถ้าเราไปอ่านในสองเปโตรบทที่หนึ่งเราจะพบรายละเอียดอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบอย่างประมาณสิบอย่างเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่ออะไรต่างๆนั้นพี่น้องไปอ่านได้เราจะพบว่าความเชื่อไม่ได้เพียงแต่เชื่อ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 แต่มีรายละเอียดด้วยการดำเนินชีวิตในชีวิตมีรายละเอียดความเป็นชายมีรายละเอียดความเป็นหญิงมีรายละเอียดการเป็นคนโสดมีชายมีรายละเอียดการแต่งงานมีรายละเอียดเราทำงานอาชีพอะไรเรามีรายละเอียดของอาชีพนั้นแม้แต่เป็นข้าราชการเนี่ยยังมีหลายกระทรวงแต่ละกระทรวงก็มีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันและบทบาทหน้าที่ก็ไม่เหมือนกันก็มีรายละเอียดของบทบาทหน้าที่ที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าศักดิ์ศรีของต้นหญ้าก็อย่างหนึ่งศักดิ์ศรีของสัตว์ก็อย่างหนึ่งศักดิ์ศรีของมนุษย์ก็อย่างหนึ่งศักดิ์ศรีของทูตสวรรค์ก็อย่างหนึ่งมันมีรายละเอียดของมันเพราะนั้นสามีภรรยาจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าแท้จริงแล้วมโนธรรมและจิตสำนึกของคนเนี่ยมีเสียงของพระเจ้าอยู่แล้วแม้คนเหล่านั้นยังไม่เคยรู้จักพระเจ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราไม่รู้จักกับพระองค์แต่เขามีเสียงของพระเจ้าซึ่งมโนธรรมในพระธรรมโรมก็บอกเราในเรื่องนี้คนที่มีธรรมบัญญัติก็จะถูกพิพากษาโดยธรรมบัญญัติคนที่บอกว่าไม่มีธรรมบัญญัติไม่มีศาสนาไม่มีลัทธิมโนธรรมของเขานั่นแหละในที่สุดมนุษย์สร้างกฎศาสนาและลัทธิความเชื่อต่างๆปรัชญาต่างๆมาจากข้างในที่พระเจ้าได้ใส่ให้เพียงแต่เราจะสะท้อนออกมาและตีกรอบอะไรขอพระเจ้าช่วยเราในเรื่องนี้ที่จะกลับสู่รากฐานที่อยู่ในขอบเขตของพระคัมภีร์ความเป็นสามีที่พระเจ้าทรงสร้างให้เป็นชายและพระองค์ได้ทรงให้มีภรรยาเป็นของตน ไม่ใช่ไปเอาภรรยาของคนอื่นไม่ใช่ไปเอาสามีของคนอื่นแต่พระคัมภีร์จะมีต่อในเรื่องนี้ว่าถ้าสามียังมีชีวิตอยู่ นางจะเป็นของคนอื่นไม่ได้เด็ดขาดนั่นคือการล่วงประเวณีนั่นคือการเป็นโสเภณีทั้งชายและหญิงพระคัมภีร์ได้บอกในบทที่หกแล้วว่าโสเภณีชายก็มีโสเภณีหญิงก็มีโสเภณีเด็กก็มีโสเภณีเป็นผู้ใหญ่ก็มีโสเภณีแก่ก็ยังมีเลยชราก็ยังมีเลยเพราะอะไรที่เราประพฤติในสิ่งที่ขัดแย้งต่อคุณธรรมมโนธรรมมันคือการละเมิดการละเมิดในเรื่องศีลธรรมในเรื่องเพศมันคือการล่วงประเวณีมันคือการสัมสอน มันคือสิ่งที่ทำผิดจากพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างเมื่อพวกที่ตั้งประเด็นจับผิดพระเยซูต่อต้านพระเยซูเนี่ยบอกว่าทำไมโมเสสอนุญาตให้หย่าได้และท่านคิดเห็นยังไงพระเยซูตอบได้ได้ตรงประเด็นก็คือพระเจ้าไม่ได้ให้เราหย่าพระเจ้าให้เราเป็นมีความสุขและความสมบูรณ์อย่างที่พระองค์สร้างอาดัมให้มีคู่อุปถัมภ์ที่สมกับตนและภรรยาก็ได้รับการปกครองจากสามีเพื่อสิ่งที่เขาไม่มั่นคงจะได้มั่นคงสิ่งที่เขาขาดอยู่จะได้รับการเติมเต็ม และทำไมมีกฎหมายหย่าอนุญาตให้หย่าทำไมมีกฎหมายอนุญาตให้เพศเดียวกันแต่งงานกัน และยังจะมีอะไรที่แปลกๆประหลาดประหลาดอีกเยอะไม่อยากให้มีคำนำหน้าด้วยซ้ำไปว่าเป็นนายหรือนางเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ตามเขามีความรู้มีปัญญาแต่ไม่ใช่ความรู้และปัญญาทุกอย่างถูกต้องเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องข้อคิดระหว่างทำไมผู้นำนมัสการอยู่เสมอจึงกลายเป็นผู้กบฏต่อพระเจ้าได้คือลูซิเฟอร์อาดัมเอวาซึ่งเป็นคนที่อยู่ในสวนเอเดนและอยู่ในบ้านของพระเจ้าอยู่ในคริสตจักรอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าและปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า และกลายเป็นคนที่ถูกล่อลวงได้ถูกพวกมิจฉาชีพเอาเงินออกจากธนาคารออกจากถูกผู้บุกรุกมาปล้นเอาในบ้านได้และกลายเป็นคนที่เสียสิทธิ์ทั้งหมดชีวิตเป็นของเราเงินเป็นของเราบ้านเรือนทรัพย์ที่ดินเป็นของเราทำไมเขายึดไปได้มันมีอะไรที่เกิดขึ้นหลายคนก็โทษพระเจ้าแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบแรกคือเราได้ประพฤติอะไรตามความจริงของพระเจ้าหรือไม่นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดใคร่ครวญด้วยปัญญาของพระเจ้า การที่ผู้ชายไม่แตะต้องผู้หญิงเลยก็ดีแล้ว ถ้าเราจะใช้ชีวิตของเราเหมือนอย่างที่พระเจ้าสร้างอาดัมขึ้นมาก่อนเราไม่ทราบว่านานแค่ไหนที่พระเจ้าจึงสร้างเอวาให้กับอาดัมแต่ก่อนนั้นอาดัมอยู่คนเดียวอยู่กับพระเจ้าอยู่กับการดูแลอยู่กับงานตื่นขึ้นมาทำงานดูแลสวนดูแลฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆสวนเอเดนรดน้ำทำสวนดูแลสัตว์ก็ถ้าอยู่ได้ก็ดีพระคัมภีร์บอกก็ดีก็ดีแล้วถ้าผู้ชายไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิง แต่เพราะเหตุการณ์ล่วงประเวณีผู้ชายแต่ละคนควรมีภรรยาเป็นของตน และผู้หญิงแต่ละคนควรมีสามีเป็นของตน เพราะเหตุการณ์ล่วงประเวณีเพราะพระเจ้าสร้างเรามาให้เป็นคนที่มีการเจริญพันธุ์ฮอร์โมนเพศเพราะว่าพระเจ้าทรงอวยพรให้มนุษย์มีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจึงต้องมีในเรื่องของฤดูมีเรื่องของฮอร์โมนมีเรื่องของฮอร์โมนเพศมีเรื่องของความต้องการเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างเข้ามาในระบบชีวิตเราได้เห็นยุคนี้ทำสิ่งที่แปลกประหลาดไปอีกบางคนไม่สัมพันธ์กับคนไอ้ที่สัมพันธ์กับคนเพศเดียวกันหรือการสัมพันธ์กับคนที่ไม่เป็นภรรยาของตนเองสามีของตนเองก็เป็นเรื่องผิดและเป็นเรื่องแปลกประหลาดทุกวันนี้มีคนที่ไปร่วมเพศกับสัตว์ไปเอาตุ๊กตามาแต่งงานกับตุ๊กตาและกำลังแต่งงานและพยายามสร้าง เอ ไอ ให้มาเป็นทำนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์มาเป็นสิ่งที่แทนชีวิตมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติแต่ธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างเราคือเรามีเรื่องของอารมณ์ฮอร์โมนเพศการเจริญพันธุ์เพื่อที่พระองค์ใส่ให้เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการเติมเต็มเริ่มจากชายและหญิงเป็นคนที่มาเติมเต็มให้กันและกันเป็นคู่อุปถัมภ์ที่สมกับตน คนที่เป็นสามีภรรยากันตอนแรกก็ดูเหมือนว่าแตกต่างกันอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวก็เข้ากันได้ถ้าเขารักกันถ้าเขารักกันการรักกันคือการเคารพให้เกียรติต่อพระเจ้าเคารพให้เกียรติต่อตนเองเคารพให้เกียรติต่อสามีและภรรยาของตนความรักคือการให้คุณค่าความรักคือการเติมเต็มความรักคือชีวิตความรักคือการประพฤติให้เหมาะสมให้กันและกันเพราะฉะนั้นถ้าหากผู้ชายเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกผู้หญิงมีอารมณ์ความรู้สึกเขาเรียกว่าฮอร์โมนทางเพศเพื่อให้เรามีคู่อุปถัมภ์ที่สมกับตนเพื่อเราจะขยายเผ่าพันธุ์และเกิดลูกหลานขึ้นมามันจึงมาจากการกระตุ้นในสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในความเหมาะสมความถูกต้องที่มีภรรยาของตนสามีของตนหลายคนจะเอาอารมณ์ความรู้สึกที่มีอยู่นี้ไประบายหรือไปใช้ในทางที่ผิดเรียกว่าเป็นการล่วงประเวณีเพราะอารมณ์ของผู้ชายเมื่อเขามีความต้องการเขาต้องการจากสิ่งที่มาจากเมื่อเขาเห็นผู้หญิงและผู้หญิงก็มีความต้องการเมื่อเขาได้รับความรักหรือความสนใจจากผู้ชายแต่ในโลกนี้มันมีผู้ชายก็เยอะผู้หญิงก็เยอะแต่พระเจ้าทรงให้เรามีคู่ของใครของมัน เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นทั้งคุณธรรมมันจึงเป็นทั้งสิ่งที่เป็นศีลธรรมและมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกแสดงออกถึง พระฉายาของพระเจ้าที่อยู่ในมนุษย์ที่เรามีคุณค่าต่อพระเจ้าคุณค่าต่อตนเองและคุณค่าต่อสามีภรรยาของเรา ไม่ใช่ว่าเมื่อเรามีความต้องการใครก็ได้ผู้หญิงคนไหนก็ได้ผู้ชายคนไหนก็ได้ซึ่งมันบ่งบอกว่ามันควบคุมไม่อยู่เราเห็นรถที่เบรกไม่อยู่เราเห็นวิถีของสรรพสัตว์ที่มันมีความจำกัดน้อยกว่ามนุษย์ที่พระเจ้าสร้างเราให้ต่ำกว่าพระองค์และเหมือนพระองค์แต่หน่อยเดียวเราจึงต้องมีศักดิ์ศรีและก็สง่าราศีในเรื่องนี้แต่ถ้าเราใช้ไปในทางที่ผิดมันไม่ใช่การใช้อำนาจในทางที่ถูกแต่เป็นใช้อำนาจในทางที่ผิดมันไม่ใช่เป็นการใช้ความต้องการในทางที่ถูกแต่มันเป็นการใช้ความต้องการในทางที่ผิดมันบ่งบอกถึงเราควบคุมตัวเองไม่อยู่ซึ่งมันเป็นศักดิ์ศรีของเราเราต้องสามารถที่จะทำทุกสิ่งในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเราทำละเมิดในสิ่งที่ถูกต้องมันก็คือสิ่งที่ผิดอารมณ์ทางเพศฮอร์โมนทางเพศและความการทรงสร้างให้เป็นชายเป็นหญิงเพื่อให้เรามีแสดงออกต่อความถูกต้องด้วยคือสามีของตนและภรรยาของตน ไม่ใช่ใครก็ได้ไม่ใช่ใครก็ได้และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเพราะเหตุการณ์ล่วงประเวณีผู้ชายแต่ละคนควรมีภรรยาเป็นของตนและผู้หญิงแต่ละคนควรมีสามีเป็นของตนเป็นของตนไม่ใช่ไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตนไม่ใช่ไปเอาของใครมาเป็นของตนหรือของตนไปเป็นของใครแต่เรามีของใครของมันเพราะฉะนั้นจึงมีโสดกับแต่งงาน อยู่คนเดียวก็คือโสดคนโสดมีอารมณ์ไหมก็มีแต่เราควบคุมได้ที่เราจะอยู่เป็นโสดซึ่งพระบิดาบอกว่าก็ดีแต่ถ้าเรามีอารมณ์ทางเพศและเราจะต้องมี คู่ของตน สามีของตนภรรยาของตน ไม่ใช่ไปเอาภรรยาคนอื่น เอาสามีคนอื่น และบางทีเขามีสามีอยู่แล้วมีภรรยาอยู่แล้ว บางทีเขาแยกกันอยู่ หลายคนก็อาศัยช่องว่างช่องโหว่ ซึ่งเดี๋ยวพระคัมภีร์ก็จะมีสอนเราในรายละเอียดพวกนี้ว่า เพื่อจะไม่ให้มารซาตาน มารซาตาน มารซาตานคือผู้ยั่วยุให้เราทำสิ่งที่ผิด ความต้องการที่เรามีเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าใส่ให้ เป็นธรรมชาติของพระเจ้าที่ให้ แต่การเอาไปใช้ในทางที่ผิด มันคือความผิด รถและถนนใช้คู่กัน แต่มันก็มีกฎจราจร เพศและวัยก็มีสิ่งที่พระเจ้าสร้างเรามาเพื่อให้เรา มีความสามารถมีศักยภาพสามารถทำได้เป็นได้ แต่ว่ามันต้องมีความถูกต้องด้วย ดังนั้นพระคัมภีร์จึงให้คำแนะนำว่าเพื่อป้องกันการล่วงประเวณีผู้ชายแต่ละคนควรมีภรรยาเป็นของตน และผู้หญิงแต่ละคนควรมีสามีเป็นของตน แต่ในโลกนี้เราเห็นความมั่วไปหมดยิ่งทุกวันนี้ ผู้คนอยู่ในโลกโซเชียล เมื่อวานผมเห็นข่าวหนึ่ง อยู่ด้วยกันกับผู้หญิงคนนี้มาสี่ปี เมื่อวานเนี่ยเรื่องมันแดงออกว่าสี่ปีที่อยู่กับผู้หญิงคนนี้มาคือการเป็นชู้ เพราะผู้หญิงคนนี้มีสามีอยู่แล้ว แต่ในโลกนี้เราไปเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้ ก็ยังมีรู้ดีรู้ชั่วอยู่ แต่ว่ามาตรฐานที่จะสามารถทำให้เราแก้ปัญหาจบในเรื่องนี้คือความยำเกรงพระเจ้า การเชื่อฟังพระองค์ การตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา สามีพึงสัมพันธ์กับภรรยาตามควร และภรรยาก็พึงสัมพันธ์กับสามีตามควรเช่นเดียวกัน เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ตอบสนองต่อกันและกัน การที่สามีภรรยาแยกกันอยู่แม้อยู่ในบ้านเดียวกันนอนคนละห้อง มันมีช่องโหว่ที่เราอาจจะมีผนังบ้านล้อมเราไว้ให้อยู่บ้านเดียวกัน แต่มารซาตานเป็นวิญญาณที่ไปได้ทุกห้อง และมันเข้าไปได้ทุกบ้าน บ้านรั้วบ้านผนังบ้านอาจจะป้องกันไม่ให้คนนอกเข้ามา แต่วิญญาณชั่วเป็นวิญญาณที่เข้าไปได้ทุกห้องและทุกบ้าน เข้าไปได้ในจิตใจในความคิดในอารมณ์ และมันวนเวียนอยู่รอบๆ ประชิดตัว เฝ้าระวัง คอยจับผิด คอยหาโอกาสที่จะทำให้คนทำผิด เราอย่าลืมเรื่องนี้แต่พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานร่วมกับวิญญาณจิตของเราที่จะยำเกรงพระเจ้าที่จะมีคุณธรรมที่จะสามารถให้เราควบคุมตัวเองได้ และสิ่งที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้ พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เติมเต็มในชีวิตของเราให้เราสามารถรู้จักบังคับตน มันไม่ใช่พระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้มีไว้ให้เราท่อง แต่มีไว้ให้เราเชื่อ มีไว้ให้เราประพฤติตาม มีไว้ให้เราหันมาหาพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะพึ่งพาพระองค์เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นบรรดาผู้ที่อยู่ในศีลกินในธรรม หรือแม้กระทั่งคริสเตียนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้นำ เพราะเราไม่ได้ต่างกัน แม้เราจะมีเกียรติชื่อเสียงตำแหน่ง แต่ความเป็นชายและหญิงมันเป็นสิ่งที่เป็นรากฐานเป็นพื้นฐาน เป็นตัวตนของเรา และสิ่งที่เราจะสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้นั้น สิ่งที่เป็นบทบาทหน้าที่กฎเกณฑ์หรือ ตำแหน่งหน้าที่การงานบทบาทอะไรต่างๆมันเป็นเพียงองค์ประกอบแต่ว่าตัวที่จะผลิตขุมพลังหรือจะทำให้เป็นหลักประกันนั่นคือการที่เรายำเกรงพระเจ้าการที่เราสัมพันธ์กับพระเจ้าเราไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ทดแทนโดยทำงานเอกเทศของมันไม่ได้เราต้องใช้สิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ในอารมณ์เพศเนี่ยโดยการทำงานร่วมกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้บังคับบัญชาในชีวิตของเราสามีสัมพันธ์กับภรรยาให้สมควรตามสมควรภรรยาสัมพันธ์กับสามีตามสมควรเช่นกันภรรยาเรามาเพื่อเติมเต็มสามีสามีเรามาเพื่อเติมเต็มภรรยาพระคัมภีร์จึงบอกว่าภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนอย่ามายุ่งกับฉันอยู่คนละที่นอนคนละห้องเราไม่ได้มีอำนาจเหนือตัวเองถ้าเป็นตัวเองก็คือทำตามพระคัมภีร์วรรคแรกในบทที่เจ็ดนี้คือผู้ชายไม่แตะต้องผู้หญิงก็ดีแล้วผู้หญิงไม่แตะต้องผู้ชายก็ดีแล้วก็อยู่เฉยๆอยู่เป็นโสดอย่าแต่งงานถ้าแต่งงานคือการอุทิศตัวให้กันเป็นการรื้อป้อมของตัวเองออกเป็นการรื้อห้องของใครของมันออกรวมเป็นห้องเดียวกันห้องใจเดียวกันห้องชีวิตเดียวกันภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่สามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยาทำนองเดียวกันสามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่ภรรยามีอำนาจเหนือร่างกายของสามีอย่าปฏิเสธความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาอย่าปฏิเสธความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา ของตนไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่ของเมียเขาผัวเขาแต่เป็นของภรรยาเราสามีเราเมื่อวานหรือวันก่อนผู้เผยแบ่งปันเรื่องนี้น่าจะอยู่ในอาจจะอยู่ในห้องเรียนของนักศึกษาคำที่เราเรียกแฟนคนที่เป็นสามีภรรยากันแล้วคุณอย่าไปใช้คำว่าท่านอย่าไปใช้คำว่าแฟนแฟนมันคือคนที่กำลังดูใจกันแต่เมื่อเราเป็นสามีภรรยาคือสามีและภรรยาผัวหรือเมียแม้กระทั่งคำว่าผัวและเมียกับการใช้คำว่าสามีภรรยาก็มีความมีพี่น้องที่เปิดใหม่นะมีเส้นบางๆที่แตกต่างกัน การใช้คำว่าผัวและเมียมันเป็นการใช้ด้วยอารมณ์ของเพศด้วยการที่มีการละเมิดด้วยการที่เราไม่อยู่ในคุณธรรมโดยการที่เราไม่ให้คุณค่าที่สูงพอเหมือนเกรดนี่แหละพอเกรดไม่ดีพอใช้ดีดียอดเยี่ยมการที่เรามีพระคัมภีร์บอกว่าสามีภรรยาเป็นคู่ประธรรมที่สมกับตนที่พระเจ้าทรงสร้างและเป็นการเติมเต็มให้ความสุขให้ร่วมกันในความสำเร็จในความสุขในความก้าวหน้าในพงพันธุ์ในเชื้อสายแต่บางครั้งการละเมิดกันที่เราไม่ได้อยู่ในคุณธรรมที่ถูกต้องเพียงแต่ตอบสนองเนื้อหนังความต้องการก็เป็นแค่ผัวและเมียซึ่งเขาเรียกว่ามันเป็น หยาบๆมันเป็นการละเมิดมันเป็นสิ่งที่แข็งๆอยู่เป็นสิ่งที่ไม่สวยงามเปอะเลอะเทอะกับความคิดวัฒนธรรมและอารมณ์ของโลกและเนื้อหนังของตนเองแต่เมื่อเรากล่าวถึงคนที่เรารักคนที่แต่งงานกับเราคนที่เป็นสามีคนที่เป็นภรรยาการใช้คำว่าสามีและภรรยามันคือการให้เกียรติตนเองและให้เกียรติกันและกันและให้เกียรติพระเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสามีภรรยากันแล้วอย่าไปใช้คำว่าแฟนนี่แฟนหนูนี่แฟนผมแฟนทำไมมีลูกสองลูกสามไปแล้วเพราะฉะนั้นภรรยาและสามีจึงทุกคนไม่ใช่คนที่เป็นตัวของตัวเองแต่เป็นของกันและกันผู้ชายสามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่ภรรยามีอำนาจเหนือร่างกายเราเป็นผู้ที่มาตกลงพันธสัญญาที่จะให้สิทธิ์ของกันและกันสามีของตนภรรยาของตนนอกจากอื่นคือการล่วงประเวณี อย่าปฏิเสธความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเว้นแต่ได้ตกลงกันเป็นการชั่วคราวเพื่ออุทิศตัวในการอธิษฐานเพราะบางครั้งเรามีเวลาสำหรับการเรื่องเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานเต็มที่เราจะมีเวลาที่เราจดจ่อกับพระองค์แต่นอกเหนือจากการเวลาที่พิเศษที่เราจดจ่อกับพระองค์ เราต้องแคร์ความรู้สึกหรือให้ความสำคัญต่อกันและกันในฐานะสามีภรรยา ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้เป็นการอนุญาตไม่ใช่สั่งข้าพเจ้าต้องการให้ทุกคนเป็นเหมือนข้าพเจ้าแต่ว่าแต่ละคนก็ได้รับของประทานของตัวเองจากพระเจ้าคนหนึ่งได้รับอย่างหนึ่งได้รับอย่างนี้และอีกคนหนึ่งได้รับอีกอย่างนั้นอัครทูตเปาโลอุทิศชีวิตเพื่อการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าจึงต้องการอยู่เป็นโสดแล้วก็ทุ่มเทในการรับใช้ท่านตั้งใจและตั้งเป้าหมายอย่างนั้นกับพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เป็นคำสั่งหรือเป็นสิ่งที่ออกกฎเพื่อให้เห็นว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในคณะนิกายมันไม่สามารถที่จะป้องกันหรือทำให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องหรือป้องกันสิ่งผิดแต่การยึดในพระเจ้าหรือความสัมพันธ์กับพระองค์ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางคือหลักที่สำคัญที่สุดโอเคเราเอาถึงแค่นี้ก่อนในเวลาที่เลยไปเยอะแล้วขอให้สามีภรรยาเป็นสามีของตนและภรรยาของตนอย่าไปเอาของคนอื่น มันเป็นการล่วงประเวณีและคนที่เป็นโสดก็อยู่เป็นโสดอย่าแตะต้องกับผู้หญิงแต่ถ้าอดไม่ได้กลัวการล่วงละเมิดกลัวคดีข่มขืนหรือล่วงละเมิด ก็จงมีภรรยาของตนของตนเท่านั้นที่ไม่พัวพันกับของคนอื่นสามีของตนเท่านั้นภรรยาของตนเท่านั้นคริสตจักรจะต้องรื้อฟื้นชำระเรื่องนี้อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดที่ผ่านมาหรือคนที่ประพฤติในสิ่งที่ผ่านมาผิดพลาดที่ทำเป็นตัวอย่างที่ผ่านมาอย่าเอาเป็นตัวอย่างอย่ายอมรับว่าไม่เป็นไรข้างนอกมันคือความชั่วร้ายที่ไม่เป็นไรแต่สำหรับเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าจริงก็จงว่าจริงไม่ก็จงว่าไม่รักษาความสัตย์ซื่อที่มีอยู่ในวันนี้และถ้าเราจะให้ใครหรือสอนใคร ให้เราสอนตามความจริงของพระวจนะอย่าไปสอนตามสังคมหรือค่านิยมของโลกขอพระเจ้าช่วยเรา ให้ดำเนินชีวิตสมกับที่เรายำเกรงพระเจ้าเชื่อพระเจ้า อย่าเอาความเสื่อมของโลกสังคมที่อยู่รายรอบวัฒนธรรมไม่จะมาจาก Thai ลาวเขมรฝรั่งหรือคนรายรอบหรือคนที่เป็นคริสเตียนและอ้างสิ่งเหล่านี้ในสิ่งที่ทำเหมือนโลกอย่ายอมรับข้างในมโนธรรมของเราจะต้องยึดที่พระวจนะของพระองค์ และท่านจะได้รับการรับรองจากพระเจ้าและท่านจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอเมตตาเพื่อเราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตที่มีพระวจนะที่ทำให้เรายำเกรงพระองค์ปรารถนาที่จะเป็นที่พอพระทัยไม่ใช่ให้พระเจ้าหรือเอาข้อพระคำของพระเจ้ามาตีเข้าข้างตัวเองแต่ขอให้เรายึดในความจริงคุณธรรมมโนธรรมจิตสำนึกที่พระวิญญาณของพระเจ้าได้ดลใจและเปิดตาใจให้กับเรากับพระวจนะเพื่อเราจะรู้จักกับพระองค์ อวยพรการดำเนินชีวิตของคริสตจักรของชายและหญิงเพื่อเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องขอยกโทษบาปผิดที่ผู้เชื่อหรือคริสตจักรหลายครั้งเราอลุ่มอล่วยและยอมรับวัฒนธรรมผิดๆตามความเชื่อคณะนิกายต่างๆที่มีการอลุ่มอล่วยแต่ถึงกระนั้นก็ดีแต่ละคนต้องรับผิดชอบต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาปกป้องรักษาชีวิตทั้งชายและหญิงชีวิต ครอบครัวสามีภรรยาที่เรายังมีชีวิตอยู่ร่วมกันขอเมตตาต่อทุกคนที่เราทั้งหลายจะรับสันติสุขรับความชูใจหนุนใจกำลังในการที่จะทำตามพระวจนะทำสิ่งที่ชอบพระทัยมอบทุกคนให้กับพระองค์อวยพรการดำเนินชีวิตตลอดวันนี้อวยพรการปฏิบัติการรับใช้ในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่เราจะไม่ขาดการนมัสการเพื่อเราทั้งหลายจะรับพระสัญญาและรับพระพรเพื่อเราจะไม่ทำตามใจของตนเองแต่ทำตามพระทัยของพระเจ้าในทุกสิ่งทุกวันทุกเวลาขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านปกป้องทุกท่าน มอบทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน โอเคนะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ